สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ตอนนี้นะถ้านักเรียนได้ยินเสียงอะไรนะคะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงนะคะ เพราะว่าเผอิญว่าบ้านหน้าโรงเรียนเนี่ยเขากำลังเปิดเพลงหรือร้องคาราโอเกะคุณครูไม่แน่ใจนะ แล้วก็คุณครูก็รอให้เขาหยุดแล้ว แต่เขาก็ไม่หยุดเนาะก็เลยจำเป็นจะต้องอัดคลิป อาจจะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามานิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการปรับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตค่ะ ในวันนี้จะพาไปดูการทดลองด้วยนะ โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ ก็คือว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องมีการดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมใช่ไหม จะต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือว่าแหล่งที่อยู่ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็ตาม จึงต้องมีการปรับโครงสร้างแล้วก็ปรับลักษณะของตัวเองเนี่ยให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่นั้นๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เพื่อให้สามารถอาศัยอยู่หาอาหารแล้วก็ดำรงชีพอยู่รอดได้ในแหล่งที่อยู่นั้นๆ เดี๋ยวนักเรียนมาดูภาพกันดีกว่า ภาพแรกคือกระบองเพชร กระบองเพชรเนี่ยสังเกตไหมว่าทำไมไม่มีใบมีแต่ลำต้น เนื่องจากว่ากระบองเพชรเนี่ยค่ะนี่นะคะคือต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรเนี่ยได้เปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนาม นี่คือหนาม เปลี่ยนใบตอนแรกเนี่ยเปลี่ยนใบให้เล็กลงเล็กลงเล็กลงจนสุดท้ายใบกลายเป็นหนาม เพราะว่า ใบเนี่ยมีหน้าที่ในการคายน้ำ การคายน้ำคือการที่น้ำเกิดการระเหยออกจากต้นไม้ระเหยออกทางใบทำให้ต้นไม้สูญเสียน้ำ ดังนั้นกระบองเพชรเนี่ยเขาอยู่ในบริเวณที่ร้อนจัดๆอยู่ในทะเลทราย ซึ่งทะเลทรายก็จะไม่มีน้ำใช่ไหม ดังนั้นกระบองเพชรเนี่ยจะทำยังไงให้ต้นของตัวเองเนี่ยไม่คายน้ำ ต้องการที่จะรักษาน้ำไว้ให้ดีที่สุด กระบองเพชรก็เลย ทำให้ใบตัวเองเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ โดยใช้เวลาหลายล้านปีในการที่จะวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงลักษณะใบให้กลายเป็นหนามได้ พอใบกลายเป็นหนามปุ๊บ ก็เลยไม่มีปากใบในการคายน้ำ ดังนั้นกระบองเพชรก็เลยสามารถรักษาน้ำไว้ได้นะคะ ภาพที่2คือภาพโกงกาง โกงกางเนี่ย เราเห็นลักษณะดูรูปเนี่ยมันจะมีรากเห็นไหม ปกติรากต้นไม้จะไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม แต่โกงกางจะมีรากที่ยาวแบบนี้เพื่ออะไร เพราะว่าเวลาน้ำขึ้นเนี่ยใช่ไหมลูก น้ำขึ้นน้ำก็จะท่วมรากโกงกางหมดเลย ทีนี้พอน้ำลง ก็จะเห็นว่ารากโกงกางโผล่ขึ้นมา แล้วทีเนี้ยเคยไปทะเลไหมคลื่นมันจะซัด ชายฝั่งตลอดใช่ไหมคะการที่คลื่นซัดชายฝั่งเนี่ยถ้าเกิดว่ารากต้นไม้ไม่ยาวต้นไม้ก็จะล้มดังนั้นโกงกางก็เลยจำเป็นที่ต้องมีรากที่ยาวแล้วก็เยอะเพื่อยึดค้ำจุนต้นไม่ให้ต้นล้มนั่นเอง สมัยก่อน ที่เรายังไม่เกิดตั้งนานแล้วเนี่ยโกงกางอาจจะเป็นรากธรรมดาแบบต้นมะม่วงก็ได้แต่ว่าเนื่องจากเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งมีชีวิตมีการปรับโครงสร้างของตนเองเพื่อให้เหมาะสมกับแหล่งที่ตนอยู่ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนลักษณะอย่างที่เห็นในภาพนี้อันนี้คือตัวอย่างของพืชนะคะคือต้นกระบองเพชรกับโกงกางต่อมามาดูภาพหมีขั้วโลกหมีขั้วโลก ลักษณะขนสีขาวนะคะเพื่อให้กลืนกับสีของหิมะ แล้วขนก็จะหนาเห็นไหมคะเส้นขนจะยาวแล้วก็หนาเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นและหมีขั้วโลกก็จะตัวอ้วนเพราะว่าสะสมไขมันในร่างกาย ไม่ให้ทนต่อความหนาวได้เพื่อให้ร่างกายทนต่อความหนาวได้ก็เลยขนยาวไขมันก็จะเยอะ แล้วขนสีขนเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาวเพื่อให้กลมกลืนไม่เป็นที่สะดุดตาต่อสัตว์ที่เป็นผู้ล่า และอุ้งมือของหมีขั้วโลกเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการเดินบนพื้นหิมะด้วย ทีนี้มาดูอูฐสังเกตขนอูฐกับสังเกตขนของหมีขั้วโลกเป็นไงคะต่างกันมากเลยขนของอูฐเป็นไงลูกสั้นมากขาเป็นไงขายาว แล้วขนตาอูฐก็ยาวด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าขนตาอูฐเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ในทะเลทรายใช่ไหมขนตาอูฐจะยาวเพื่อป้องกันไม่ให้ทรายเนี่ยพัดเข้าตาแล้วก็ขาก็จะยาวเพราะว่าบางทีเนี่ยทรายเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่บางที่มันก็เวลาเดินไปก็อาจจะจมลงไปใช่ไหมขาอูฐก็เลยจะต้องยาวแล้วขนก็สั้นเพื่อระบายความร้อนได้นั่นเอง ทีนี้อูฐเขาจะมีหนอกด้วยนะ หนอกเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้จะเอาไว้เก็บไขมัน พอเวลาที่ร่างกายขาดอาหารเนี่ยเขาก็จะเอาไขมันเนี่ย มาใช้ในการเป็นอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายต่อไปไม่ได้เก็บน้ำนะ หนอกอูฐใช้เก็บไขมันนะคะ ต่อมา วันนี้คุณครูก็มีการทดลองมาให้นักเรียนดูด้วยเป็นคลิปการทดลองที่จริงเราจะได้ทดลองที่โรงเรียนนะแต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ การที่มีโรคระบาดนะคะเราก็เลยไม่ได้ทดลองแต่ถ้าใครอยากจะทดลองเองที่บ้านได้นะ ทดลองเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยอุปกรณ์ก็มีแค่นิดเดียว เดี๋ยวค่อยไปดูอุปกรณ์นะทีนี้กิจกรรมนี้ชื่อว่าการปรับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตจุดประสงค์ก็คือสำรวจและสืบค้นข้อมูลเพื่อบรรยายโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ค่ะ อุปกรณ์ถ้านักเรียนต้องการที่จะทำเองนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้สีไม้1กล่องก็คือนักเรียนมีสีอยู่แล้วแหละ ตู้เลี้ยงปลาหรือกระมังก็ได้ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยหมายความว่า ผักอะไรก็ได้ที่มันเป็นพืชน้ำนะคะ ซึ่งจะเป็นผักบุ้งผักกระเฉดหรือผักตบชวาก็ได้ที่มันเกิดอยู่ในน้ำ ผักตบชวาก็คือพืชที่มันลอยอยู่น้ำนะคะหลายอายุหลายฤดู เจริญเติบโตได้โดยการลอยอยู่บริเวณผิวน้ำรากของผักตบชวาเนี่ยจะอยู่ใต้ดินส่วนของลำต้นใบและดอกอยู่เหนือน้ำหรือผิวน้ำสามารถลอยไปมาได้ เมื่อกี้ครูพูดผิดขออภัยรากของผักตบชวาจะอยู่ใต้น้ำนะไม่ใช่ใต้ดินรากของมันจะอยู่ใต้น้ำส่วนลำต้นใบและดอกเนี่ยจะอยู่เหนือผิวน้ำสามารถลอยไปลอยมาได้แล้วก็อยู่ได้ทุกสภาพน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำดีน้ำเน่าน้ำเสีย ผักตบชวาเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในแถบลุ่ม น้ำแอเมซอน ประเทศบราซิลนะคะในทวีปแอฟริกาใต้ ขออภัยในทวีปอเมริกาใต้มีดอกสีม่วงอ่อนคล้ายช่อดอกกล้วยไม้และแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วจนกลายเป็นวัชพืชที่ส่งผลกระทบในแหล่งน้ำทั่วไป ส่งผลกระทบยังไงบางทีผักตบชวาเยอะทำให้แสงแดดส่องไม่ถึงแม่น้ำปลาหรือว่าพืชที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เนื่องจากว่า แสงแดดส่องไม่ถึงนั่นเองเขาก็เลยมีการกำจัดขึ้นมา ถ้าดูข่าวจะเห็นว่าจะมี คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับทำความสะอาดคลองน้ำค่ะเขาจะไปตักผักตบชวาขึ้นมา พอมันมาอยู่บนน้ำนักเรียนว่ามันจะรอดไหมไม่รอดนะมันต้องอยู่ในน้ำพอเขาตักขึ้นมามันก็ตายแต่จะมีก็ มีประโยชน์นะ แต่ข้อเสียก็มีข้อดีก็มี แล้วก็ข้อ4แหล่งข้อมูลหนังสืออินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อ5นะขออภัย ข้อ5ต้นถั่วหรือพืชบกพืชบกหมายความว่าพืชที่มันเจริญเติบโตบนพื้นดินนะลูก ลักษณะของมันก็คือรากมันจะฝังลึกลงไปในดินลำต้นมันก็จะอยู่ดินเหมือนกันยึดกับดินไว้แต่ถ้าเป็นสัตว์ขอโทษนะคะขออภัยแต่ถ้าเป็นพืชน้ำรากมันจะอยู่ในน้ำแต่พืชบกรากมันจะอยู่ในดินนะคะ พืชบกอะไรก็ได้ที่มันเป็นพืชที่เกิดบนบกได้หมดเลยแล้วก็กระดาษแข็ง A4 นะคะ ที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าเรามาเรียนตามปกติคุณครูจะให้เราใช้กระดาษแข็งเนี่ยมาวาดอธิบายแล้วก็นำเสนอแต่ในครั้งนี้เราจะไม่ได้นำเสนอนะ ดังนั้นเราก็จะใช้อุปกรณ์ไม่ครบตามนี้อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆนะคะ มีแค่3อย่างใครอยากลองทำที่บ้านนะมีกระมังพืชบกแล้วก็พืชน้ำ พืชบกใช้อะไรก็ได้พืชน้ำใช้อะไรก็ได้ ง่ายๆผักบุ้งผักกระเฉดได้หมดเลยหรือผักตบชวาก็ได้ พืชบกก็อะไรก็ได้หญ้าที่มันเกิดตามน้ำก็ได้เอ้ยขออภัยหญ้าที่มันเกิดตามพื้นดินอะไรก็ได้นะคะหรือผักชีหัวหอมอะไรก็ได้ที่เป็นพืชบนดินนักเรียนสามารถแยกออกเนาะว่าอันไหนคือพืชในน้ำอันไหนคือพืชบนดิน สังเกตด้วยตาก็รู้แหละอะไรที่มันเกิดในน้ำนั่นแหละเรียกพืชน้ำอะไรที่มันเกิดบนดินนั่นแหละเรียกพืชดิน วิธีการทดลองนะคะก็คือปกติจะทำเป็นกลุ่มแต่ในวันนี้ใครอยากทำก็ทำเดี่ยวๆได้หรือถ้าใครไม่อยากทำก็ดูคลิปที่ครูจะเอามาให้ดู อันดับแรกก็คือเราจะมีในที่นี้เขาใช้ผักบุ้งกับต้นถั่วแต่ครูว่าต้นถั่วมันหายากนะใครจะทำเนี่ยใช้พวกผักชีหัวหอมก็ได้ ใช้ผักบุ้งกับต้นถั่วผักบุ้งเป็นพืชน้ำต้นถั่วเป็นพืชบกนะคะเขาก็จะเอามาดูว่าลักษณะมันต่างกันยังไงก่อนอันดับแรกทีนี้เขาจะเอานำผักทั้งสองชนิดเนี่ยแช่ลงไปในน้ำ ซึ่งน้ำเขาเตรียมไว้ในกระมังแช่ลงไปใช่ไหมแล้วก็ใช้มือเนี่ยกดผักทั้งสองชนิดเนี่ยให้จม แล้วก็สังเกตว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนดูตรงนี้ก่อน อันนี้คืองานที่ครูจะให้นักเรียนทำนะก็คือว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาจะมีหน้าเนี่ยโผล่ขึ้นมา เป็นการบันทึกการทดลองให้นักเรียนเขียนหน้านี้นะคะลงไปในสมุดถ่ายภาพแล้วก็ส่งครูใน อัลบั้มวิทยาศาสตร์ชั้นป.5 นะส่งงานวิทยาศาสตร์ซึ่งอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ ทำเสร็จสมุดเขียนวันที่ด้วยแล้วก็ทำตารางแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครู ตารางแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเขาจะมีเฉลยให้ในคลิปวิดีโอที่ครูจะให้ดู โอเค งั้นไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
คุณนนท์มีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองดูนะครับว่ามีเด็กทั้ง3คนนะครับมีเด็กหญิง A เด็กชาย B เด็กชาย C นะครับทั้ง3คนเนี่ยเขานะครับกำลังจะทำการทดลองนะครับเพื่อเป็นการสืบค้นดูว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับ เด็กทั้ง3คนนะครับจึงทดลองนะครับนำต้นผักบุ้งไทยนะครับกับต้นผักชีนะครับมาทำการนะครับจุ่มน้ำนะครับโดยกด พืชทั้ง2ชนิดเนี่ยลงไปในน้ำนะครับแล้วสังเกตว่า พืชชนิดใดนะครับ ลอยขึ้นมาและพืชชนิดใดเนี่ยจมลงไปใต้น้ำครับนักเรียนคิดว่าผลการทดลองของเด็กทั้ง3คนเนี่ยครับเป็นอย่างไรนักเรียนลองคิดตามนะครับ ทีนี้คุณนนท์ก็มีนะครับตัวอย่างตารางการบันทึกผลมาให้นักเรียนดูว่าเขาเนี่ยจะมีการบันทึกอย่างไรนะครับ อย่างเช่นนะครับการตัวอย่างที่เราจะบันทึกนะครับชนิดของพืชนะครับก็มีนะครับผักบุ้งไทยนะครับ ก็เขียนลงไปนะครับทีนี้สิ่งที่สังเกตได้นะครับผักบุ้งไทยมีลักษณะยังไงนะครับมีลำต้นนะครับ ลำต้นกลวงนะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ มีโพรงอากาศนะครับ นะครับ เมื่อเขาทดลองเสร็จเขาพบว่านะครับต้นผักบุ้งเนี่ยสามารถลอยน้ำได้นะครับทีนี้พืชชนิดที่2ครับคืออะไรคือผักชีนะครับเขาสังเกตได้ว่าต้นผักชีเนี่ยมีลำต้นตันนะครับ และเป็นไงครับตั้งตรงด้วย ทีนี้ผลการสังเกตนะครับคือต้นผักชีเนี่ยจมลงไปในน้ำดังนั้นเด็กทั้ง3คนเนี่ยครับเขาก็เลยสรุปได้ว่านะครับ ลักษณะโครงสร้างของต้นผักบุ้งเนี่ยมีลำต้นกลวงเก็บอากาศไว้ภายในได้นะครับคือถ้าสมมติว่ามันอยู่บนพื้นดินนะครับมันก็จะมีรากมีลำต้นที่ยาวนะครับผมเลื้อยไปได้แต่ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะลอยน้ำได้นะครับส่วนต้นผักชีเนี่ยมีลำต้นตั้งตรงนะครับและเจริญเติบโตได้บนบกโครงสร้างจึงไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตในน้ำนักเรียนจะเห็นไหมครับว่าผักทั้งสองชนิดเนี่ยถึงแม้จะเป็นผักเหมือนกันนะครับแต่ก็มีลักษณะของการปรับตัวเองให้อยู่ในสภาพแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันไป
เมื่อกี้เราก็ได้รับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า แล้วก็อย่าลืมทำงานส่งคุณครูนะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ